นี่เนี่ยอย่าไปหยองนี่ หิวก็กินข้าวห้าวก็กินตีนตอนนี้แหละกูจะกินตีนเป็นอาหารนี่ อุ้ยร้อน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  นี่ไม่โดนการเดียนฆ่ากูก็โดนเผาตายอยู่ดี I can
Yeah
do this all day ฉันทำแบบนี้ได้เหรอ
yeah.
การเดียน แก เฮ้ยไฟไหม้ไม่ไฟ การเดียนแก อุ้ย นี่
เติมไวเติมไว
เติมไว้
คูณยักษ์อย่างนั้นเหรอ
มันคือตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ชามกระเบื้องโอ้โหมันตบไม้เดี๋ยวเทพิทักษ์ต้นไม้ช่วยผมด้วย สู้มันครับท่านสู้มัน
ทำไมมัน เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <chuckles> มีอะไรเพียงพี่
ผมว่ามันตบของพังหมดแน่เลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
แสดงว่าน่าจะเจอ
เทพิทักษ์ต้นไม้ ฆ่ามัน
น่าจะเจอ น่าจะเจอของดีซะแล้ว
มันตัวใหญ่พอๆกับบอสก็ด้วย เทพิทักษ์ต้นไม้ตายหาแล้ว
What the shit นั่นมันอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยกูเจออะไรก็ ดูนี่มีเนื้ออะไรเยอะป่ะ
ดวงดีชะมัดเลยนะ
ผมว่าหมูทั้งกองทัพก็ตายอ่ะบอกเลย
โอ้ถ้ากองทัพก็ไม่ไหวแหละนี่
โอ้โหทางใครทางมันเถอะมัน ยังไง โอ้โหมันเหยียบป่าพังเป็นแถบเลยคุณเจ้า
เดี๋ยวนะเหยียบป่าพังนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
มันเหยียบป่าพังเป็นแถบเลยเฮ้ยมันเจอเทพพิทักษ์ต้นไม้อีกอันนึงแล้ว โอ้แมงมุมเละเป็นขี้
What the shit มันตัวอะไรครับเนี่ย
แมงมุมเละเป็นขี้
<chuckles> ตัวอะไร
แล้วมันก็กินเนื้อทุกอย่าง
เจอทุกอย่างซะด้วย
บอกเลย มาจากไหนไปทั้งนั้นเถอะพี่กราบ
กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม
มันเป็นมิตรกับเราไหมเนี่ยโอ้โหถ้าเรามันชื่ออะไรวะหมียักษ์ เฮ้ยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเราครับมันเหมือนมาหาของกิน
มันเหมือนมาหา
ดีเหมือนกัน
โอเคก็ดี
ทางใครทางมันนะพี่ชาย เฮ้ย หวังว่ามันคงไม่ถล่มหมู่บ้านหมู ชิบหายละ
ไม่หรอก คิดว่าไม่นะ
ผมตามติดชีวิตมันสักแป๊บ
มืดแล้วนะระวังเลย
มืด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 ไฟ ไอ้เหี้ย ไฟแล้ว
อยู่ไหนคุณอ๊อฟ
ทิ้งขวานก่อนละอยู่แถวหมู่บ้าน เย้ยต้นไม้ หนาว หนาว
หนาวอีก
โอ้ยโดนตบ ชิบหาย
หนาวอีกต่างหาก What the shit
อยู่หมู่บ้านหมู โอ้โห เวรแล้วได้ตายที่เดิมอีกแล้วเนี่ย <laughs> มีกิลลี่
มีกริซลี่ฟัง
มียักษ์คุณ
ชื่อฟังดูดีนะอ้าวตายเลยเหรอ
ตายครับหนาวตาย บอกว่ามันคงไม่มาแดกอาหารผมโหชิบหายหมู
มาที่ ผมมาที่ผมเหมือนเดิม
อ๋อ ได้เลยครับ
นะ มันมา
เอ้ยหมาป่ามา
เอ้ยมามาเวอร์ชันอัพหมาป่าอัปเกรด
หมาป่าเก็บด้วยไอ้ชิบหาย
แบบ
ทำไมมันกลัวอย่างนี้วะ
หมาป่าอัปเกรด
โอ้ยผมจำทางไม่ได้ผมจำทางไม่ได้
ด้วย นั่นแหละตรงไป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 นั่นแหละ
เฮ้ยผมหลงทาง เฮ้ยหนาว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  ชิบหายแล้วหนาว
คุณอ๊อฟไม่มีหินไฟเหรอ
ไม่มีครับ
พายละช่วยไม่ได้
เฮ้ยมึงจะหลับตอนนี้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห วิ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย คุณเปรี้ยวต้องตีหมีแล้วล่อมันมา เฮ้ยมันล่อกันเองแล้วมันล่อกันเองแล้ว
ไม่หมามันกัดหมีแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อืมอ้าว
เอา
เอ้าหลับด้วยเฮ้ยโดนแช่แข็ง
เฮ้ย เฮ้ยมันฆ่ากันเองได้ เฮ้ย
อ่ะ
ยักษ์เป็นยักษ์นี่ ผมเป็นผีไปกันแล้วผม
ทำไม
เดินให้ห่างที่สุด หลับกันหลับ
เออ
บ้าบอคอแตก
โอ้ยร่างกายมันหิวเกินไปแล้วเนี่ย
ผมว่าเราต้องตามชีวิตเหมือนกัน ชนะเลยครับมันหายนะ โดนทำอะไรกันนะทำอะไรไม่ได้เลย
ช่วยไม่ได้ฮะ
นี่ เฮ้ย อ๋อคุณเปรี้ยวชุบให้ผมเหรอ่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมเอาให้มันห่างจากตัวนี้ก่อน ลบหน่อยลบหน่อย
ได้ ไปเลยกัปตัน
เฮ้ยน้ำรั่ว
ติดอวน ฮะแล้วทำไงอะ
มันต้องกลับไปค้ามันก่อนอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปค้าก่อนนะ เราต้องหา มีไม้ไหมอะ
ใส่ไฟเย็นนะครับ
กับเหล็กในขอเหล็กในหน่อย ด่วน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 ขอเหล็กในด่ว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 น
เหล็กในอยู่ไหนเหล็กในไม่อยู่กับผมไม่อยู่กับผม
เลย
เจอไหม
ยังไม่เจอ
ชิบหายละ เราต้อง เรามีกิ่งไม้อะไรบ้างไหมเนี่ยโอ้โหมันไหม้หมดเลย ชิบหายละ เฮ้ยต้นนี้ยังช่วยเราได้ จุดไฟเย็นก่อน นี่คุณเปรี้ยวมันมีอันนึงที่เป็นแม็ก HP ที่เป็นเข็ม
เต็มของเต็ม
โอ้ หายนะ
ไม้ไปไหนหมดวะเนี่ยอ๋อไม้มันถูกเผาไปแล้ว
ใช่ <laughs> อะไรกันครับ
เออ
หมูเราต้องการเนื้อแต่เราจะสู้นายได้ไหมเนี่ย ใช่ฉันไม่ใช่หมู
โอ้โหเป็นปีศาจอีกเหลือเชื่อ
ต้นไม้ปีศาจเหรอครับ
เออ
กาบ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  หมู
เจอเศษซาก
หมูฉันขอโทษ หมูฉันขอโทษ
อ้าวอวนก็ไหม้แล้วเนี่ย
ฉันหิว
อวนก็ไหม้
อุ้ยโอ้โหหมูมันต่อย มาหนึ่งหนึ่งกันตรงนี้มา อ้วนไหม
ข้ามอะไรไม่ได้เลยวะ ฮะ
หมูมันไม่จบ หมูแค่อยากได้เนื้อมัน แต่มันไม่จบ
หา
หรือว่าผมต้องใช้หอกสู้กับมันมันถึงจะง่าย
ใช่
โอ้โห โอ้ยสมาชิง โอ้ยร้อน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  ร้อนโอ้โห เข้าไวเยลโล่ เฮ้ยอะไรวะ คุณเปรี้ยวมันคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ เราโดนอะไรอีกแล้วนี่
ผมว่าผมโดน meteor strike
Meteor Strike คือ
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีเหล็กในอ่ะหาเหล็กในไม่เจอหาต้นไม้ไปแล้วเรือเราจมแน่เลยวะ
อุตส่าห์สร้างกันมาจะจมอย่างนี้ไม่ได้เหล็กในสงสัยโดนเผาไปแล้วในกระเป๋าผมก็ไหม้ไปแล้ว
มา หมด
สงสัยได้รีลูกใหม่
นั่นคืออะไร
นั่นแหละ
โดนอะไรอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งมาอยู่แล้วก็เจอแบบตึมตึม meteor strike ตาย
โหอวนก็ไหม้
เศร้า เดี๋ยวผมจัดการเรื่องตัดไม้ หน้าที่ผม ผมเก่ง ผมรู้ผมเรียนมา
เอาเรือต้นไม้ไปบ้างให้หลบแดดมัน
ได้งั้นผมไปตัดต้นไกลหน่อยโอ้โหมันไหม้มันเผาดอกไม้ ได้ครับมีไม้19 10 กว่าอันละ ทิ้งไม้ก่อน เฮ้ย ร้อน ตัดแต่ก็ต้องพึ่ง อุ้ยร้อนมาก ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย มีอะไรกินได้กินก่อนอ๋อกินไม่ได้ อ๋องี้เราก็ต้องรอจนกว่าจะมืดเราถึงจะไปได้ดิครับ
อืม
เพราะว่าไอ เรือไฟเย็น มันหายไป
มันใส่ไม่ได้มันใส่ไฟเย็นไม่ได้ เป็นไรเรายอมก็ได้วะ
ผมเลือดเหลือน้อยมาก
หินไม่เหลือแล้วอะ
คุณเปี้ยต้องการอะไรบ้างผมมี
เอาหินและสโตน
ผมมีทอง อ๋อไฟนี้ทำอาหารไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่มีเหล็ก ดูเรือได้นะว่าจะหมดด้านเดียว
ได้ครับ ไอเซอร์
เหลือเท่าไหร่
เหลือครึ่งหนึ่งได้ครับ ตอนนี้ผมใส่เข้ามาให้เต็ม
มาไปกันต่อเลย ออกเรือนะ
ได้เลยเอ้ยเอาไฟเย็นไปก่อนไหมครับ
ไฟเย็น
เดี๋ยวนะ ผมลืมไข่
เอาเลย
หินไฟเย็น
เอาลงให้หน่อย
ใบใช่ไหมครับ
ไปเรือไปเรือไปเรือ
ใบเรือใบเรือใบเรือ จึ๊บ ปล่อยสุดเลยป่ะครับ
อ่า
อ้าว อ้าว อ๋อใบเรือสุดแค่นี้
ไปลงไปเลย
ได้เดี๋ยวผมหน้าที่ซ่อมเรือ
ไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ
ใช่ครับ ลงไปเรื่อยๆเลยครับ ลงไปทางใต้เรื่อยๆจะเจอ ใกล้แล้วล่ะครับ
ไม่ขวดอะไรเบรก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 
ฮะ ตัวอะไร
เจอขวดไม่เจอขวด
ซ่อมปั๊บ
อ่ะไม้เราเหลือเยอะอยู่
ใช่ครับมี14อัน ขวด ทอดสมอตรงอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
อ๋อไอ้ตรงนี่เองไอ้ตรงที่เหมือนแบบ
ดึงดึงดึงสมองขึ้นหน่อย
ได้ครับแป๊บนึงนะ
เสร็จแล้ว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 ก็ เอาสมอลงเลยลงลงลง
ลงเลยนะ อือ ทอดสมอละ
อ่ะเอาไปอ่านดู
เออตกใจ
คืออะไร
โอ้โหผ่านที่โคตรไกล
แม่บอก
เอาแล้วนะผมเอาสมอขึ้นแล้วนะ
อ่ะเอาขึ้น
เป็นแมปครับ
อ่ะใช่ไหม
นี้เราก็ลงไปเรื่อยๆเลยครับ
ไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปถูกทาง อ๋อเห็นแล้ว ดูที่สมองไปนะ
ได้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  อยู่ที่สมอไว้ครับกัปตัน
ไปแบบน้ำรั่ว
ซ่อมแป๊บ
ได้อยู่ไม่เป็นไร รูไม่ใหญ่
เอาสมอลงเมื่อไหร่บอก
เตรียมทอดสมอ
เอาลงเลยป่ะ
เอาลงลงลง
ย่อตัด
ระหว่างการเรียน
เสียว
ตัดไปเลย การต้องมาเดินช่างมันเดี๋ยวเราค่อยเอาเรือมา
ผมว่าใกล้ถึงคาดแล้วเพราะผมหิวมาก
ใช่นี่ก็หิวมากเหมือนกัน
กินเห็ดก็คือตาย
นี่อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะลองไปดูดิเบอร์รี่ที่ร้านหมู ชิบหายแล้วกลับฟังลืม ขอเบอร์รี่หน่อยหมู ขอเบอร์รี่หน่อยครับช่วยเหลือคนอดอยากหน่อยครับ คุณเปรี้ยวตรงนี้มีไอเนี่ยสิ่งที่เรียกว่า
อะไรอะ
เหล็กในเลยครับ
ไหนไหนไหนเอามา
ได้เดี๋ยวผมขอกินอาหารปั๊บ ผมกำลังจะตาย
เออ
รอดไปอีกหน่อย นี่ครับตรงไอ้นกตัวนี้เลยครับเหล็กใน
อ่ะผมฝากให้หน่อยดิ ไปที่เรือ
ได้ อ๋อ
โอเคปากลับไปที่เรือ
ได้
เอาอาหารเลยก็ได้ โอ้โหค้างคาวเยอะ
เฮ้ยหนาวเอ้ยร้อนอีกแล้วร้อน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 เข้าก่อน
ค้างคาวก็มายุ่งกับชีวิตอีกโอ้ย ตบกัน
เฮ้ยเอ้า คุณเปรี้ยวผมกลายร่างอ่ะ
ที่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไม่ใกล้เรือเลยครับอยู่ใกล้ๆเรือตรงถ้ำนะครับ
ไม่ต้องว่าค้างคาวมันออกอยู่เดี๋ยวก่อน
ได้งั้นเดี๋ยวผมมาใกล้ๆเรือเดี๋ยวผมตัดไม้แถวนี้ให้ เชี่ยคืนจันทร์เต็มดวง แปลงร่างได้งำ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  เดี๋ยวผมเหลือไว้ให้เป็นบางต้นดีกว่าจะได้นั่น
ได้ได้
พลังตัด
แล้วเมื่อไหร่ค้างคาวมันจะลงไปเนี่ยมันกลางวันแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยปกติค้างคาวโหถ้าคุณเปรี้ยวไหวลากมันไปหาหมูเลยครับ
ไม่ลากก็ลากได้ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่า
มันร้อน ผมสู้กับมันได้นี่หว่า
โอ้แล้วไม่
เอาเนื้อ monster มา
เลย ไปที่เรือเดี๋ยว
การเดียนคืออะไรไม่รู้ การเดียนคืออะไรไม่รู้ เฮ้ยโหเป็นบีเวอร์ก็ร้อนเป็นบีเวอร์ก็ร้อนเป็นเว้ย
ต้องเอาอีกอันหนึ่งวะเหล็กไหน
เป็นบีเวอร์ก็ตายได้โอ้ <laughs> วิญญาณบีเวอร์ เราต้องการ
ลดเลือดลดเรื่อยๆเลยวะ
ผมจะรีบไปเกิดผมตายแล้วผมโดน
อยู่ไหน
ความร้อนแผดเผา จนสิ้นชีพ สิงหมูแม่งไงดิ ไปสู้กันเองนะพี่
ไม่แล้วอะ ไม่มีอาหารกิน
คุณเปรี้ยวตอนนี้มันมี werepig ตัวหนึ่ง มันกำลังไล่กวนหมูสักพักมันก็คงกลายเป็นเนื้อหมู
แต่ตอนนี้นะ ตัวละครหิวซะแล้วสิ อันนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหม
ไม่ครับผมตาย
อยู่ไหน
อยู่หมู่บ้านหมูครับอยู่ตรงเรือเลยเนี่ยอยู่นี่ครับผมอ๋อซ่อมเรือเรียบร้อยแล้ว ชุบ กลับมาเกิดใหม่เอา เมื่อคุณตายทั้งนั้นที่คุณยังกลายเป็นบีเวอร์คุณก็จะเป็นวีเวอร์
มันยังไม่หาย
ใช่ครับ ตัวอะไรมันแห่ห้าแห่ห้า
ผม ตายแน่เลยวะ
คุณเปรี้ยวตรงนี้มีอาหารผมเก็บไปให้ไม่ได้เบอร์รี่
เบอร์รี่มันกินไม่ได้
อ๋อ ชิบหาย
ลาก่อน
ไม่
ฉันหิว เฮ้ยไฟไหม้ป่า
ไม่ ร้อน ผมว่าเราได้ตายกันหมดจริงๆ
เราหาเฟืองไม่เจอดิ
ไม่งั้นมันจะเป็นเรือยนต์ป่ะครับ
ไม่ทำไม่ได้เว้ยไอ้ ที่ยิงน้ำแข็งอะเวลาไฟ
ขัดใจแล้วโว้ย
เวลาแบบไฟเวลาไฟไหม้หรือร้อนอะไรเงี้ยมันจะ ยิงน้ำแข็งออกมาได้
เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ตายเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำหน่อย
ได้ เดี๋ยวมาแป๊บ
นี่เนี่ยอย่าไปหยองนี่ หิวก็กินข้าวห้าวก็กินตีนตอนนี้แหละกูจะกินตีนเป็นอาหารนี่ อุ้ยร้อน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  นี่ไม่โดนการเดียนฆ่ากูก็โดนเผาตายอยู่ดีI can
อย่า
do this all day ฉันทำแบบนี้ได้เหรอ
อย่า
การเดียน แก เฮ้ยไฟไหม้ไม่ไฟ การเดียนแก อุ้ย นี่
เติมไวเติมไว
เติมไว้ เดี๋ยวถ้าเรามี skill Necromancer นะมึงเจอกูแน่
เออ
จุติไหม กลัวอะไรครับ แค่สะกิด มาเลยไอ้การเทียนตายไปกี่ศพแล้ววะเนี่ย ไม่ต้องนับมันล่าเสียเวลา เกมแบบนี้เขาไม่นับหรอกว่าตายกันเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย
พันช์พันช์พันช์เออ เติมไวเติมไว
นับวันทุ่งกระดูกแล้วยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันเป็นศิลปะไงล่ะ
ใช่แล้ว
นี่เน่อันนี้นี่อันนี้เด้ เฮ้ยไหนๆมันก็ไหม้หมดแล้ว แล้วถ้าเกิดมันไหม้ไม่ได้ไหม้จากอากาศแต่ผมเป็นคนเผามันก็จะไม่มีใครรู้
อ่าฮะ
เราจะเผาแม่งทุกอย่างที่ขวางหน้า Burn baby burn โอ้ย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 ร้อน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  ชิบหาย โอ้โห ไม่ไหวแล้วจ้ะ เก็บอุปกรณ์กัน
เออร้อนตาย
ผมจะเป็นผีเฝ้าสมบัติ โหฟางมันไหม้หมดแล้วอ่ะ ได้เวลาเอ้ยมุมนี้ก็สวยดีเฮ้ยเป็นกระดูกบอนไฟก่อน เออเหมือน Dark Souls เข้าไปทุกที
นี่คือบริวารศพที่เราตายนะ
จริงๆแล้วนะมันเป็นของผมเกือบทั้งหมดเลยล่ะ
คุณใครๆก็ตายได้
เอาเฮ้ยไฟไหม้ไม่ไฟยังไม่ทันเลยแค่คิดจะเผามันก็ไหม้ซะแล้วมันร้อนจัด การเดียนโอ้โห นี่เลยคุณเปรี้ยวมาตัวตัวกับการเดียนคนละตัว
ใช่เด้เด้เด้เออ
แกทำเพื่อนฉันไม่ได้ วนเวียนเวียนว่าย